สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ ผู้ใดฮู้ผู้ใดมีวิธีเนาะ ช่วยบอกแหน่ พอดีว่าช่วงนี้ฝนตกเนาะ ตัวหนอนก็สิขึ้นหลายแฮงเลยตามต้นพุดนี่ ผู้ใดฮู้ก็ช่วยเม้นบอกแหน่เด้อ เวลาฝนตกทุกครั้งเนาะ ก็สิมีตัวหนอนนี่ ตัวหนอนเขียวๆ นี่เนาะ เวลาฝนตกทุกครั้งนี่ ตัวหนอนนี่ก็สิขึ้นมาโลด ช่วงนี้ฝนตกตลอดนี่ หาก็ขึ้นมานี่ หลายแฮงเลยนี่ ป๊อ นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆ ตอนนี้เฮาก็ไล่เก็บออกเนาะ เพราะว่าเอายามาฉีดหลายตัวแล้วมันก็บ่หายนะ มันก็ยังขึ้นมาคือเก่า โอ้ โอ้ นี่ นี่เห็นไหม หนอนตัวเขียวๆ โอ้ ตัวนี้ใหญ่เลย ป๊อ เลเซอร์ย้านนี่ เลเซอร์ย้าน มันมีคนย้านอยู่นะพ่อแม่พี่น้อง ป๊อ นี่เนาะ อันนี้มันมีคนย้านอยู่นะ เลเซอร์ มาถ่ายคลิปให้หน่อยติ เลเซอร์ออกนี่ โอ้ ตัวนี้คือแป้นเลยยาย โอ้ นี่ ป๊อ ผู้ใดฮู้ ผู้ใดมีวิธีช่วยแนะนำแหน่เด้อ พอดีว่าช่วงนี้มันขึ้นหลายนะ เฮาก็สิจับออกเนาะ นี่ ใส่จับออกไปเลย ยายพรนี่ก็ย้านนะ ยายพรก็ได้ นี่ กำลังนี่ ลูกมีตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะ มีทั้งลูกมีทั้งแม่ โอ้ย นี่ ข้อยก็เอาเยืองคือกันนี่ เอาเยืองตัวมันตีกนี่นะ โอ้ นี่ หลายแฮง หลายแฮง เลเซอร์บ่กล้าเลยมาถ่ายคลิปให้ มาถ่ายคลิปให้แหน่เลเซอร์ จับกล้องให้แหน่ บ่กล้ามาเลยพ่อแม่พี่น้อง เลเซอร์ย้านเนาะ ฮ้องวากๆ อยู่มันยากเลย ปกติมันต้องย้านเฮา เฮาสิไปย้านมันเฮ็ดใดเนาะ เฮาต้องย้านมัน อันนี้ทุกครั้งเนาะที่มันขึ้น ส่วนหลายเฮาก็บ่ได้ใส่ยาเนาะ เก็บออก เก็บออกให้หมดเลย ใส่ยาไปก็บ่เซา ยังขึ้นคือเก่านะ ใส่ยาไปเนาะ หลายกว่าเก่าอีก ก็เลยบ่ได้ใส่ หรือว่าเป็นนำยาบ่ถืกบ่ ปอ ตัวนี้โคตรใหญ่เลยนะพ่อพี่น้อง นี่ ตัวนี้โคตรใหญ่เลย ปอ นี่ เดี๋ยวหายายพรเพิ่นเก็บไป เลเซอร์บกล้ามาเลย มาจับกล้องให้ มาจับกล้องให้ย่านจัง ย่าน ขนาดว่าแค่ให้จับกล้องนี่บ่ได้หาตัวนอนออกเด้นี่ ยังย่าน ถ้าบ่เบิ่งดีๆนี่บ่ได้เห็นนี่ นี่เห็นบ่ ตัวมันคล้ายๆกับใบไม้เลย ตัวมันจะคล้ายๆกับใบไม้เลย
เห็นไหมเตียนเลยเห็นไหมเนี่ย
เก็บออกเก็บออกเลยยาย เก็บออกเลยเด้อ เก็บออกถนนเดี๋ยวค่อยไป เอาอันนี้ออกก่อน
มันเตียนเลย
ถนนเดี๋ยวค่อยไปนั้น เดี๋ยวช่วยกันเอาออกก่อน ผู้ลายลีเนาะ เลเซอร์กับย่าน กันมานี่กับยายสองคนคนไหนยายเห็ดคืนนะยายเนาะ ปานหาเห็ดนะยายเนาะ ตัวมันสีแบบคล้ายๆกันกับต้นไม้เลยนี่
ดูลูก
ถ้าไม่ดูดีๆนี่
ใช่ดูลูกตามัน
ไม่เจอมันนะยาย ถ้าไม่ดูดีๆไม่เจอมันเลยนะนี่ เห็นไหมตัวมันคล้ายๆกันกับใบไม้เลย
เขียวเหมือนกัน
เขียวอ่อนๆ เลเซอร์ไม่กล้ามาเลยยาย
ให้มันสาดไป
เลเซอร์กลัว จะกลัวไปทำไมนะยายเนาะ ปกติมันต้องกลัวเรานะยาย
มันคันนะ
เราต้องใช้ถุงมือนั่นเห็นไหมโอ้โหตัวนี้โคตรใหญ่เลยยาย
ไม่
พอเก็บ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 
ลูกชายแก
ตัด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 มา ปอตัวนี้ใหญ่เลย นี่
เล็ก
ปอ
ใหญ่เบ้งมี
เอาไปให้นี่หนูหน่อย รับรองยาย มันเล่นยาย แป๊บเดียว
โอ้มันจะคันนะดิ
แป๊บเดียว ผมว่ามันกลัวมันกลัวนี่แหละตัวมันนะนี่แหละ มันเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้ตัวจริงมันกลัว มันดูแค่คลิปมันไม่ขนาดแค่คลิปมันยังกลัวเลยนะ
เนี่ย
กลัว แต่มันก็อยากดู เราปล่อยให้เขานั่งคนเดียวเนี่ยดูคลิปไม่ได้เลยกลัว วิ่งมาหาเราทันที
ไม่เห็นตัวจริงไม่กลัวไม่แหกปากร้องหรอก
ว้ายน่าจะลองเลยนี่ยายหู ตัวใหญ่เลยอันนี้ ทิ้งเลยพอแล้วไม่เอาเยอะ โอ้ โคตรหลายเลย ถ้าฝนตกก็จะประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ จะเยอะ ถ้าเราไม่เอาออกนี่พรุ่งนี้มานี่ไม่เหลือเลยนะ ใบไม้นี่ ถ้าบอกออกมานี่เนาะมืออื่นใบไม้มาเบิดเลยใบไม้ ตกใจเลยเลย ผู้จัดการมาเห็นนี่ตกใจเลยแหละ แป๊บเดียวมันกินเนาะ มันกินเก่ง มันกินเก่งนะยาย
มันกินแล้วก็ขี้กินแล้วก็ขี้
ใช่ ยายเราบอกกินเลยก็ฉี่กินเลยก็ฉี่ลูก โอ้ เดี๋ยวจะเอาไปให้ป้าเป่า ป้าเป่าบกลัวเด้ ป้าเป่าบริยานเด้อนี่
พ่อบุฟเฟ่น่ะ
ลูกสาวเขาไม่กลัว แม่เขากลัว
ทีนี้จะมาช่วยเราหาหนอนไง
ไม่มาเลยพ่อใหญ่นั้น อ๋อ โอ้พังยาได้เลย นี่ พังยาเยอะ พังยาเยอะจริงๆ ผู้ใดหูผู้ใดมีวิธีพ่อแม่พี่น้องยาดีๆเนาะแนะนำหน่อยเด้อ ส่วนเราเองกับหูเนาะมีแต่พากันเก็บออกอย่างเดียว เข้ามาเมืองแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แน่